สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับสองแม่ลูกมังนาวนะคะ Life in Norway อีกแล้วนะ วันนี้มาพบกับแม่โมนะคะ รอบดึกอีกแล้ววันนี้แม่อยากจะกินนะตำแตงนะคะ แตงก็เหลืออยู่แค่นี้เองนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเรามีอะไรเอ่ยนะคะไส้ตันนะคะ แล้วก็กุ้งนะคะ โอ้โหน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่จะลองไปตำดูเนาะแล้วเดี๋ยวจะมากินให้เพื่อนๆดูเนาะว่ามันอร่อยหรือเปล่า ครั้งแรกของแม่นะคะ ที่จะตำแตงใส่ไส้ตันเนาะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มด้วยกันเราใส่พริกนะคะ5เม็ดนะคะเพื่อนๆค่ะใส่ลงไปเลย จากนั้นนะคะก็ ใส่กระเทียมลงไปนะคะใส่กระเทียมลงไป จากนั้นก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะก็ตำมา ใส่น้ำปลา น้ำตาลนิดหน่อย พอก่อน น่ากินมากๆเลยค่ะดูดูดู ใส่มะนาว กินได้ไม่ได้เดี๋ยวคอยดูกันค่ะ ขาตั้งกล้องหายค่ะไม่มี ขอโทษด้วยนะคะถ้าสั่นๆเนาะเพราะว่าขาตั้งกล้องไม่มีนะ แม่ก็จะตำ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 นี้เลยนะคะ น่ากินจ้ะ จากนั้นเราก็ใส่ไส้ตันลงไปก่อน แซ่บใส่กุ้ง น่ากินสุดๆ เสร็จแล้วนะคะ ตำแตงใส้ตันของแม่ก็เสร็จแล้วเด้อ เดี๋ยวไปกินกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกับแม่โมนะคะ รอบดึกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ โมตำแตงเนาะ ตำแตงใส่ไส้ตันลงไปด้วย แล้วก็มีกุ้งนะคะ มีกุ้ง แล้วก็มีผักแค่นี้เอง <laughs> หิวมากๆเลยนะคะ ก็เลยอยากกิน พอดีว่ามีไส้ตันเหลืออยู่ในตู้เย็นเนาะ เดี๋ยวลองชิมกันเลยนะ อร่อยมากเลยทุกคน เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะคะ เอาหัวก่อน แซ่บ กินกุ้งเนาะ อร่อย หิวมากๆเลยค่ะ ขอกินมือเนาะ อร่อยไปอีกแบบ
Ow. You hurt my face. Ow.
ใส่พริก 5 เม็ด เผ็ด อร่อย ชิมไส้ตัน อร่อยดีนะคะ มันจะกรึบๆเนาะ กุ้ง อร่อยมาก อร่อยค่ะ
My cheeseburger. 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 I dare you. I'm eating. I'm eating.
อร่อยค่ะทุกคน ไส้ตันมันจะหนุบหงับงับ
Mr. Cheese. Mm. Mm. Oh, 1, 2, 3, hot dog.
อือหือ อร่อยไหมลูก
Mm-hmm.
ใส่พริก5 เม็ดเผ็ดอยู่นะคะ
อร่อย
แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง ไม่มาลูกไม่มา น้ำมาถ่ายอยู่หรอก โอเค
ให้ โอเค อร่อย
อร่อยจริงๆ เหมือนที่ฟิลิปบอก
อร่อยเยอะ
มาม่ากินอะไรอยู่หรอ
ส้มตำ
ตำแตง ใส่ปลาร้าปะ
ฮะ
ใส่ปลาร้าเปล่า
เราต้องกินหมดส้มตำแล้วก็ไปนอน
โอเค ฟิลิปบอกว่าให้มาม่ากินให้หมดส้มตำแล้วให้พาฟิลิปไปนอนนะคะโอเคโอเค กินหมดไหมเนี่ยเยอะ
อิ่มแล้วอันนี้
โอเคกินแล้วก็อิ่ม กินคำนี้ก่อน อร่อย อร่อยมากๆทุกคนค่ะ
มาแมคโดนัลด์อยากกินแมคโดนัลด์ อยากกิน chicken McDonald's แล้ว
ไส้ตัน
ก็ฟิลอยากเอา
แล้วก็กุ้งลวก
แล้วก็เอามิลเชคแล้วก็เอา อันนั้นพอฟรีย แล้วก็อันนั้น chicken แล้วก็ไปเอา french fry แล้วก็เอาแฮมเบอร์เกอร์ด้วย อุ้ย
อร่อยมาก
McDonald's.
โอเค
มาม่าชอบกินซูชิ
อือฮึ
ซีฟู้ด ซีฟู้ดตรงนั้น มาม่าชอบซูชิ
อือฮึ รู้ได้ไงแล้วก็อะไรอีก
อันนั้น ส้มตำด้วย
อืม
แล้วก็
โอเคค่ะเพื่อนๆโมกินไม่หมดเนาะเหลืออยู่นิดเดียวเองนะคะเดี๋ยววันนี้โมต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้โมด้วยเพราะตอนนี้นะคะ ยอดผู้ติดตามของมันมาที่927แล้วนะคะถึงวันนี้เนาะใกล้จะถึง 1,000 แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะขอให้เพื่อนๆทุกคนเนาะถ้าใครมี ยังไม่ได้ ติดตามโมนะคะก็ให้มาติดตามเนาะมาชมคลิปของโมถ้าชอบคลิปโมก็มาดูคลิปนะคะแล้วก็ ฝากจดหมายไว้เนาะแล้วยังไงเดี๋ยวโมจะตามกลับไปเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่สนับสนุนกันมาตลอดนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้โมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ